ไงวะ
นี่
หืม
เองทั้งสองคนดอกจิกดอกจอกรู้ใช่ไหม
ว่าอะไรวะ
ว่าความฝันสูงสุดของข้าดอกรักคนนี้
ว่า
คือการเป็นทหารรับใช้ชาติรับใช้แผ่นดิน
ดีมากความคิดมึงดี
แล้วความฝันของข้าใกล้จะมาถึงแล้วเพื่อน
ทำไมอ่ะ
ยังไงวะ
เอาเมื่อเช้าเนี่ยหน้าสำนักดาบของเราเนี่ย
เออ
มีทหารเขามาปิดป้ายหมายประกาศเขามาตั้งกองอำนวยการรับสมัครทหารเอาไว้
ว่าไงวะ
แล้ว
จะไปสมัครไงไปสมัครเป็น
มึงสมัครเลยเหรอ
อ๋อ
ทหาร
เออ เราอายุครบไล่ทหารพอดี
กูว่ามึงเกินกูว่ามึงเกินแล้วล่ะ
ใช่ไหมเพื่อน
ไม่เกินลัก
เออ
เพิ่งจะไล่ปีนี้
สภาพมึงน่าจะเกินนะ
เราทั้งหมดเราเป็นเพื่อนรักกัน
เออ
ในไม่ว่าข้าเนี่ยตั้งใจแล้วอยากจะเป็นทหาร เพื่อนๆก็ต้องไปเป็นกับข้าด้วยนะ
ไป ไปไหนไปกัน
ใช่
ใช่ไปไหนไปกัน
ไป แต่ความสูงมึงจะได้เปล่า
ความสูงไม่น่าจะได้อะดิ
มึงรอดเป็นมั้งไอ้เบิร์
ไปเป็นทหารกันดีกว่า
เราเกิดมามีชีวิต ชีวิต ลิขิตชะตา มีดวงใจที่ไขว่คว้าไขว่คว้า เอามาสร้างตน
พี่โดรับรางวัลด้วย
ขอบคุณคุณแม่นะครับ เราจะต้องทำดี จะต้องทำดี
ขอบคุณคุณแม่ครับ
ให้มีเหตุผล
ครับแม่ครับ
คนต้องรู้คุณคน จะยากจะจนก็คนเหมือนกัน มีแผ่นดินที่อาศัย อาศัย ร่วมใจร่วมมือ เป็นร่มใสไม่ใช่หรือไม่ใช่หรือ เป็นสื่อสัมพันธ์ เราจะต้องรักกัน จะต้องรักกันไม่หวันสิ่งใด ยามเมื่อชาติมีภัย จะขอพลีกายเป็นราชพี
ขอเสียงปรบมือกับพระเอกนีโน่หน่อยจ้า
ความกตัญญูเป็นบ่อเกิดแห่งคนดี เช่นเดียวกับดอกรัก มีใจอยากรับใช้ชาติเป็น
ไปแล้วพี่ชัด
อยู่ณกองอำนวยการรับสมัครทหารดังคำฟ้าหญิงได้กำหนดเข้าไว้
เฮ้ย ไอคนที่ชื่อดอกเดือมึงฆ่าจังวะ โอ้ยฆ่าตายไปหมดแล้ว
ไอ้ดอกรัก
ซ้อมไปเลยฆ่าหมด
ไหนวะ
ตายหมด
มึงพากูมาที่ไห นเนี่ย
เยี่ยมมาแล้ว
ไม่ไงข้าพามาแล้ว รับสมัครทหาร
โอ้โห มาไกลจังวะมึงทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับพี่ชายทั้งสองครับ
สวัสดีน้องชาย
มึงเป็นทหารน่ะเหรอมึงทำอย่างเงี้ย
ผม
ถอม
ต้องไม่
ถอมตะเบะไง
มึงนี่มึงเห่อจริงๆงี้
เขารับอยู่แล้ว
โอ้โห นี่พร้อมเลย
เออ
โอ้โหบทบาทมึงพร้อมที่เป็นทหารมึงจะเป็นทหารนะ
ทำไงวะ
ผมอยากจะเป็นทหารความฝันของผมเลยครับพี่ชาย
ครับ
ความฝันของมึงสามคนอยากจะเป็นทหารใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อ่าก็เห็นพี่รับสมัครผมเลยมา
นี่ รับสมัครทหารนี่เลย
ครับ
มาถูกต้องแล้ว
นี่ เดี๋ยว
แต่มีข้อแม้
ข้อข้อแม้อะไร
ใครอยากเป็นทหารต้องมีชื่ออักษรดอเด็กนำหน้า มีหรือเปล่า
พี่
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ต้องมีดอเหรอ
พี่ว่าไงนะครับ
ชื่อต้องมีอักษรดอเด็กนำหน้า
ต้องมีดอ
ต้องมีดอ
อีดอ
พี่พวกผมสามคนมันมันเกินดอไปแล้วนะ
เฮ้ยเกินอะไรของมึงวะ
ฉันเป็นดอผู้ใหญ่กันแล้วเนี่ย
ดอเด็ก
ดอเด็กมัน
เออ
มีไหม
ดอกรักครับ
ชื่อ
ผมชื่อดอกรัก
ชื่อดอกรัก โอ้โห
นี่นี่นี่
ไอ้ดอกรัก
ครับ
เป็นอาหารไม่ได้ว่ะ
อ้าว
อ้าวทำไมอะครับ
นั่นมันชื่อพ่อกู ไม่เอากูไม่รับไม่เอาชื่อพ่อไม่เอาเดี๋ยวเขาเรียกพ่อไม่เอา
เอ้า
อ้าว ดอกรักไม่ได้
ไม่ได้
งั้นฉันเป็นได้เปล่า
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อดอกจิก
เฮ้ยดอกจิกเฮ้ยดอกจิกโอ้ยดอกจิกนี่ไม่ได้ใหญ่เลย
เออ
ทำไมวะมันไปคล้องกับปู่กูเว้ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไป
งั้นดอกจอกล่ะ
ดอกจอกก็ไม่ได้ ชื่อย่ากู
อ้าวไม่ดอกดอกจอกดอกรักไม่ได้ งั้นผมเปลี่ยนเป็นดอกทองแล้วกัน
ดอกทองชื่อแม่
อ่ะเอ้ยงั้นพวกเราไหว้เลยไหว้เขาเลยเนี่ยไหว้เขาไม่ใช่คนธรรมดา
ใครอ่ะ
เขาลูกอีดอกทองเนี่ยสวัสดีครับ ลูกอีดอกทอง
ไม่ใช่อย่างนั้นมึงชื่อดอกรัก
อ่ะ
ดอกจิกมึงดอก
ดอกจอก
จอก
ดอกจอก
ดอกจอกครับ
ฟังเอาไว้ดีนี่คำสั่งของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้รับทหารคนอักษรดอเว้ย
เฮ้ย
แต่สั่งให้ฆ่าคนที่ชื่ออักษรดอ
เฮ้ย เฮ้ย ระวังตัวเว้ย
เฮ้ย ระวังตัวเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อะไรวะเนี่ย
แค่มีชื่ออักษรดอนี่ถึงกับขนาดจะต้องฆ่าแกงกันเลยเหรอ
ระวังตัว เรามาสามคนมันมาสองระวังเราลุมมัน
ใจท่านแผลงฤทธิ์คิดทำร้าย
เตรียมตัวตาย
นี่มันเรื่องอะไรกันเล่า รู้ชื่อจะลาขาเรา ใจที่เขาขัดข้อง
ดูการกระทำยำความทุกข์
ครับผม เดี๋ยวเราตะวันกัน
อ่า
แม่แม่มาถูกช่อง
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ พี่ๆน้องๆ
ขอบคุณน้ำพรครับ
วันนี้เขาเหมือนจะงอนกัน
ก็ไม่รู้ คงมีปัญหาในครอบครัวเขาแหละ
บอกจะกลับกับกูไปไปมากลับกับคนอื่นซะแล้ว
ดูการกระทำมันยำความทุกข์
เตรียมตาย
ตายจะเถิดอีลูกดอกทอง
ไอ้ดอกรักระวังตัว
ไป
มา
เฮ้ย
มาไม่ยอมหรอก
จะมาฆ่ากูเพื่ออะไรวะ
เจ้าเพชร ไม่ยอมให้เจ้าดอกรักดอกจอกเข้าสู่เมืองหลวง เพราะเกรงว่าจะรักษาดวงพระเนตรของพระองค์ท่านชันโมรี
ฆ่าแม่งเลย